ทำไมวันพีซล่ะ ใครบอกหนูว่าเป็นวันพีซล่ะ
จ้า พอหนูเห็นแม่สีหนูเห็น
หนูเห็นได้ยังไง หนูดูหนูยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
โอเค
หนูยังไม่รู้เลย หนูรู้ได้ไงว่าวันพีซหนูไม่รู้เลย
แน่หนูอยากเปิดแต่เป็นเซอร์ไพรส์
ไว้เซอร์ไพรส์หนูยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราต้องเปิดแต่เดียวมันใช้ได้อีก
น้องเปิดดีๆเพราะว่ามันใช้ได้อีกใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้รู้ไหมคะว่ากระดาษนี้แม่ได้จากไหนมา
ตรงไหน
พี่น้องฟ้าเขาให้ห่อของขวัญให้แม่ตอนแม่เก็บเปิดซักวันเกิด
ว้าวหนูไม่เปิดเลย
ทำไมคะหนูเปิดได้
อ้าว my god
เขาเป็นอะไรหนูรู้แล้วเหรอว่าเขาเป็นอะไร ยังไม่รู้เลย เปิดออกมาดูว่าเขาคืออะไร
อ้า
หนูยังไม่รู้เลยว่าเขาคืออะไรตึงตึงตึง ซิงคียังไม่รู้เลย
อ้าหนูไม่อยากเปิดดีกว่า
เอาไม่รู้เลยว่าคืออะไรเปิดเพราะว่าเราจะได้เรียนเราจะได้เรียนนั่นอังกฤษกันค่ะ
อ้า ไม่
เปิดแล้วเราจะได้ทำการบ้านต่อค่ะ
Die kurze Geschichte auch noch.
คืออะไรอะ
Die Video machen.
อะไร
Eine Video.
Oh my god
Okay.
โอ้ sorry sorry แม่ทำให้
Oh, warte kurz. Mal sehen.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
Okay. Koala. Ah.
<laughs> เป็นอะไรคะ วิ
Ah!
อะไรคะ แฮปไหม คะ
One Piece, Happy.
Happy วิซามัน
Dankeschön.
ค่ะหนูอยากได้ใช่ไหม
ใช
มัน่มาได้ยังไงคะมาได้ยังไงคะ
หนูคิดว่านิโคลาสบอกหนู
นี่เขาเล่าบอกเหรอ
Ja, นิโคลาสให้หนู
เอ๊ะเข้ามาได้ยังไงคะ <laughs> หนูเก่งมากค่ะที่ลงไปเอาหัวดังขึ้นนะคะ
Ja หนูดูสิอันนี้อยู่หนู
หนูเห็นเหรอคะ
อันนี้อยู่
อ่าฮะแม้แต่เขาจ่ายตังค์แล้วเขาก็คือ
อ่า eigentlich หนูไม่อยากเปิดอ่า
<laughs> ทำไมคะเป็นยังไงถึงไม่อยากเปิด
Eigentlich nur so lassen, weil das ist so eine ganz besondere Moment wie mir.
เพราะว่า
แม่ไม่อยากเปิดเครื่องแม่คุณแม่
ยาไม่อยากเปิดครับเมด ยา
Eigentlich können wir direkt zum Bilderrahmen
เอายาเราเก็บไว้ตรงนั้นได้ค่ะแฮปไหมคะ
Happy
ฟอยมิชค่ะ
หนูร้องไห้เป็น Rubik's Cube ที่แม่ให้หนูมันอันนี้หนูก็ร้องไห้
<laughs>
Was ist da drin? Da ich kurz sehen.
อย่าหนูจะเอาไหนหนูเลือกเอาเลยค่ะว่าจะใส่ไหน สีไหนที่หนูชอบเดี๋ยวแม่เอามา ใส่
Nur vielleicht eine Bild แล้วก็หนูใส่อันนี้
อย่าแต่ว่าหนูยังไม่เปิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ warte kurz.
อย่าหนูแค่บอกแล้วนะแม่เอาใส่ให้หนูแค่บอกว่าหนูจะใช้สีไหนใส่
Oh. คือหนูใส่สีอันนี้
โอเคได้ค่ะเอาไว้ก่อนแล้วถ้าหนูเปิดเดี๋ยวแม่เอาใส่ให้ตรงนั้นโอ เค
Oh my god.
Position ตรงนั้นเลย
Kingdom of Intigres. Ah,
หนูคิดว่าหนูจะได้ไหมคะ
Ah. Ah.
อีกรีบค่ะเอารีวิวรีวิว
Oh, 6,59 €.
โอเค
Nikolaus มีตังค์เยอะแบบนี้เหรอ
นี่คนเราแค่ใจดีมาก เห็นว่าหนูอยากได้มากเขาเราก็เลยเอามาให้ ถ้าหนูรีบหนูพี่คิดว่าหนูน่าจะเป็นเด็กดีนะ นี่เขาเราก็เลยให้เป็นของขวัญแม่คิดว่านะ
Oh mein Gott.
โอเค เดี๋ยวเราต้องเรียนนั่น
Warte kurz, können schicken nur allein.
ได้ไหมเขามีไหม
Fußball.